สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง CONNECT CNT อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนหา Brute Cameraman ทำไมต้องทำเสียงแบบนั้น อ้าว ทุกคนหาย เกมผมบั๊กอีกแล้วครับ โอเคนะครับ ก็มาผมก็จะมาสอนหา Brute Cameraman นะครับ ก็คือตัวนี้ ทุกคนผมบั๊ก ทุกคนเกมผมบั๊กแบบบั๊กมากเลยอะแบบบัฟเลยอะถ้าครั้งนี้ผมไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปเซิร์ฟวีนะฮะ โอเคนี่นะครับ Brute ของตัว Brute Camera หา ไม่รู้ว่าหาไปทำอะไรนะครับ นี่เขาก็มีแค่หมัดนะ โอเคนะ อันดับแรกทุกคน ให้ทุกคนมาเริ่มให้ทุกคนไปที่ร้านเบอร์เกอร์นะเนี่ย แล้วให้ทุกคนไปวิ่งไปข้างหลังร้านเบอร์เกอร์ ไม่ใช่ตรงนั้นนะ ตรงนี้ ทุกคนจะเจอกับตึกที่มีประตูแล้วก็สามารถเดินเข้าไปได้นะ เออ ผมลืมบอกไปเลย ทุกคนรับ quest ด้วยนะ เดี๋ยวผมซูมให้ว่าอยู่ตรงไหน กดเข้าไป แล้วก็หา Brute Camera นะครับ นี่นะครับ นี่ เขาบอกให้เราหา Brute Cameraman อย่างเดียวนะ ก็คือตัวนี้เลย เนี่ย เข้ามาปุ๊บใช่ปะให้มาเดินตรงมา แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้ โอเค ฮะ ทุกคนเห็นเหมือนผมปะ Speak to Big Speaker Man มันเขียนเงี้ย โอเคนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไม่งั้น เดี๋ยวผมจะให้พี่ใจเกเรต่อยหน้าคุณแบบนี้เลย นี่ นี่เลยแบบนี้เลย แบบเนี้ย เอาต่อยดิ นี่ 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 แบะนี่ นี่ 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 โอเค พอละ